หมายแล้วนะคะ เราเจอเป้าหมายแล้วก็จะควักดินออกมาเลยค่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องการ นี่คือเห็ดเผาะ อ้าย เห็ดเผาะพี่น้อง นี่ละจ้า เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะฝ่าย ดอกใหญ่ๆ โอ้ย จุ่มหนึ่งก็สิมีหลายอยู่ดอกค่ะ ก็โอ้ มาแล้วค่ะ ดอกใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ เออ ดอกใหญ่อีหลีเลย นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งว่าอันนี้สิมีบ่
แม่นเด้ เห็ดตัว แม่นบ่ ดอกน้อยมัน นี่ นี่ นี่
ดอกน้อย
นี่ ตัวนี้บ่แม่น
ดอกมันบ่ ดอกบ่น้อยดอก แต่ว่าเดี๋ยวเด้อก่อน หาแนวขวดเอาก่อน ได้อีหลีค่ะ ได้อีหลี สมความตั้งใจ
นี่ดิ นี่
เออ นี่ เออ เดี๋ยวไปเอาเอง เห็นแล้ว มาเด้อค่ะ พ้อแล้วค่ะ พ้อแล้วค่ะ จุ่มนี่ ป๊าด ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งนะคะเด้อ สิแตกให้เบิ่ง เบิ่งเด้อล่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะวางไว้ให้ดูชัดๆ
ก็เสียมตัวขวด
ย่านสับถืกพี่น้อง
มันใหญ่เด้ มันเหง้าหนึ่งมัน 10 2 30 3 4 ดอก
มื้อนี้ ดอก พุ่น ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้เห็ดบ่เด้อบ่เตอ เห็ดเผาะฝ่าย นี่เด้อค่ะ หม่องนี้อีกอันหนึ่งเด้อ โอ้ย อันนี้กำลังเป็นอันนี้ นี่เด้ นี่เด้ เอา กับพี่เฮาอยู่ไส หาอุปกรณ์เสริมแป๊บนึง นี่เด้อค่ะ อุปกรณ์เสริมก่อน โอ้ย อันนี้ก็แตกดา อยู่ใกล้ๆ กัน โอ้ย ดอกข้าวอีหยังนี่ มึงแน่พี่น้อง ดอกใหญ่แฮง นี่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน มันใกล้มือ เดี๋ยวเด้อค่ะ มึงแน่ งามงาม อ่ะ จะเริ่มต้นก็สิได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยววัดแถวนี้ก่อน โอ้ย เอาอุปกรณ์มาผิดค่ะ หยิบทัพพีมา เบิ่ง จิ้มเอาค่ะ จิ้มเอา มันก็แตกท่านี่ค่ะ แตกคือจั่งซี้ เห็นบ่ แล้วเราก็เทดินขึ้นมา เทดินมาก็สิเจอ ป๊าด อันนี้งามค่ะ ดอกเห็ดเผาะฝ่าย เนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ เห็ดเผาะฝ่าย เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่เนตั้นสิแกะให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าจุ่มนี่ได้จักดอก เพราะว่ามันแตกหลายแฮงค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วบ่ค่ะ เห็นขาวๆ ไป นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สาม ดอกที่สี่ค่ะ ดอกที่สี่ โอ้ อันนี้ได้สี่ดอกค่ะ พวกนี้ได้สี่ดอก มันแตก เห็นบ่ ได้สี่ดอกงามๆ เดี๋ยวว่าอันนี้ดิน โอ้ย ตับเสือ ถืกแล้วพี่น้อง เห็ดอ่อนอ่อน มันสิอยู่ใต้ดินจักหน่อย อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ แปลว่ามันแตก เฮาก็ต้องค่อยๆ ยกขึ้นมา เปิดหน้าดินก่อน แล้วเฮาค่อยจั่งงัดลงไป อ้าย ค่อยๆ ค่ะ ค่อยๆ เนี่ย มีบ่ มีบ่ บ่มี ปิดไว้ เดี๋ยวหาอีกสักก่อน แนมไปเรื่อยๆ มันแตกในป่าเขา ป่าเขา ป่าเขานาเจ้าของเด้อค่ะ อย่าไปหาป่านาผู้อื่นเด้อ เพิ่นสิด่าเอา เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ หาอีกก่อน ถ้ามันออกหลายมันสิแตก เดี๋ยวหาไปซะก่อน ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะ ยุ่มนี้ว่าหั่นก็หลายเติบ หลายเติบอยู่ค่ะ